เรามาถึงเมืองเพิร์ธรัฐเวสเทิร์นออสเตรเลียก็ประมาณตี 5กว่าๆนะคะ ซึ่งถ้าเป็นบ้านเราก็ตี 4กว่าๆเนาะ เพราะว่าเวลาของประเทศไทยนะคะจะช้ากว่าเมืองเพิร์ธออสเตรเลียนี่1ชั่วโมง เฉพาะเมืองเพิร์ธนะคะ ส่วนเมืองอื่นๆหรือรัฐอื่นๆเนี่ยก็จะแตกต่างกันไป แล้วเราก็ต้องทำเวลาด้วยนะคะ เพื่อจะเดินทางต่อไปฟาร์มวัวค่ะ แฟนก็ book ตั๋วไว้ 7:30พี่นัทก็เลยไม่ได้ถ่ายรูปที่สนามบินมาให้ได้ดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ที่ประเทศออสเตรเลียนะคะ เขาก็ใช้ระบบ e-passport เหมือนหลายๆประเทศแล้วนะคะ ซึ่งตอนแรกเราก็งงๆนะ นึกว่าจะต้องไปเข้าแถวและ hand in กัน แต่ไม่ใช่ค่ะ ก็คือเราจะต้องสอดพาสปอร์ตเข้าไปในเครื่องนะคะ เหมือนตอนออกจากสนามบินที่เมืองไทยเลยอะค่ะ แต่ว่าอันนี้จะมีคำถามให้เราตอบประมาณ 2-3 ข้อค่ะ เราก็ตอบติ๊กๆเข้าไปนะคะ ที่หน้าจอนั่นแหละ เหมือนเล่นโทรศัพท์นั่นเลยค่ะ หน้าจอก็เป็นภาษาไทยด้วยนะคะ จากนั้นเราก็เดินไปถ่ายรูปค่ะ ถ้าถ่ายรูปไม่ผ่านนั่นแหละค่ะ เราถึงจะต้องกลับไปหาตม.ที่เคาน์เตอร์เดิมค่ะ
โอ้ เมืองบัมบารีนะคะทุกคน เมืองใกล้ๆฟาร์มนี่แหละค่ะ โอ้ สวย ดูนั่น โน่นตึกเห็ดตึกนกฮูก เนี่ยค่ะทุกคนเราเคยมาอยู่ที่นี่แล้วนะคะ เนี่ยตึกนกฮูก โอ้โห เมืองนี้เป็นเมืองสวย โอ้ยนก นี่ ดูนะคะ นกฮูก ปากด้วย
ความจริงเขาก็ผ่านหลายเมืองแวะหลายเมืองนะคะ เพื่อที่จะจอดให้ผู้โดยสารลง แต่ว่าตัวพี่ธนัทเองเนี่ย ชอบเมืองนี้นะคะ เพราะว่าเคยอยู่ที่นี่มาก่อนนะคะ สมัยที่อยู่ออสเตรเลียใหม่ๆอะค่ะ ก็เลยรู้สึกผูกพันกับเมืองนี้มาก เพราะว่าบริเวณนี้ก็เคยเดินเล่นเดินเล่นจนเบื่อ แต่สมัยนั้นเราไม่ได้ทำคลิป ได้แต่ทำ Facebook เนาะ ตอนนี้ก็ถือโอกาสแชร์เพื่อนๆได้ชมกันอีกรอบนึงกันแล้วกัน จำได้ว่าคราวที่แล้วก็ถ่ายเมืองนี้เอาไว้นะคะ เมืองนกฮูกเนี่ยค่ะ ฮัลโหล สวัสดีจ้า สวัสดีทุกตัวเลย สบายดีกันไหม อุตส่าห์มาทัก อู้หูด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 ู <laughs> อะไรตกใจกันไปหมดเลย ไม่เคยเห็นคนสวยเหรอ เออ ว้าว ไปใหญ่เลย